สวัสดีครับ วันนี้เรา ลูกเสือมาทำการประกอบอาหารนะครับ นี่ ทำการประกอบอาหาร เตรียมเข้าค่าย
เรียกไวขนาด
วันนี้เสร็จแล้ว ไหนพวกนี้ทำอะไรเนี่ย
ทำลาบค่ะครู
โอ้ทำลาบ นี่หมู่ไหนหมู่ไหนครับ
ค่ะทำหมดเลยนะ
โอ้ ไหนเตาไม่มีเตาเลยบ่
นี่ครับเตา
ฮะ โอ้ ไม่ได้ก่อไฟเลย
ป้องกันภาวะสิ่งป้องกันภาวะโลกร้อนด้วยนะ
นี่กลุ่มนี้มีเตา นี่ กลุ่มนี้มีเตาแต่ยังจุดไม่ติด <laughs> กลุ่มนี้มีเตาเรียบร้อย นี่ อ้าวทำอะไรเนี่ยทำอะไร ทำผัดกะเพรา โอ้ได้กินง่ายปะโด
เตาไม้แดงครับ
ฮะ
ไม้พยุงครับลักลอบเข้ามานี่
ใบกะเพรา
นี่ เอาออกก่อน <laughs> นี่นะครับบรรยากาศวันนี้ครับ นี่ บรรยากาศวันนี้ ลูกเสือประกอบอาหาร ไปดูกลุ่มนี้บ้าง ควันกรุ๊ปกลุ่มนี้ยังไม่เสร็จเลย นี่ มาดูกลุ่มนี้กลุ่มนี้
อ๋อกำลังเป็นแม่ครัวควันขโมย คุณดูสวยไหม
ฮะ
สวยไหม
นี่ไลฟ์สดแล้วนะนี่ <laughs> สวยมากครับบอก ยังไม่มีใครดู ยังไม่มีใครดู นี่ไงไปดูนะช่อง YouTube
อ๋อ YouTube เสย
อันนี้จะทำอะไร
แกงเขียวหวานค่ะ
แกงเขียวหวาน
แต่มันก็เขียวแล้วแต่ยังไม่หวาน
น่าจะ ควันหวานแล้วมั้งเนี่ย
ควันเหม็น กลับบ้านไปอย่าลืมสระผมด้วยนะคะ
นี่นะครับลูกเสือวันนี้สัปดาห์สุดท้าย สัปดาห์สุดท้ายอันนี้กำลัง เตาสามเส้า บังคับให้ต้องมีเตาสามเส้า
ขวาซีใหม่ครูซีใหม่ 1 2 3
นี่
1 2 3
เดี๋ยวได้นั่งไม่เสร็จนะข้าวบ้านกำลัง
กลุ่มนี้ทำอะไรเนี่ย
หมูย่าง
ใครเป็นคนดัง
หนูเป็นคนดัง
หัวขาวไปแล้วนี่ โอ้ วันนี้ทำกับข้าวอะไรเนี่ย
ย่างหมูค่ะ
ย่างหมู โอ้ จะได้กินตอนไหนเนาะ
โอ้ยครู แซ่บอยู่
<laughs> ลูกเสือนะครับ ลูกเสือวันนี้สัปดาห์สุดท้ายประกอบอาหาร เหลือกลุ่มไหนยังไม่ไป นี่ กลุ่มนี้ก็มาแล้ว มีแต่ควัน มีแต่ควันยังไม่มีไฟครับ นี่ มีแต่ควันยังไม่มีไฟ ตอนนี้ควันมาแล้ว ไฟจะมาทีหลัง <laughs> กลุ่มนี้เริ่มประกอบอาหารแล้ว แผนกอะไรนะเนี่ย
อ๋อ หลายค่ะ
รวมกันเลย
การโรงแรม อาหาร
โอ้โห นี่นะฮะ วันนี้ลูกเสือประกอบอาหารนะครับ สัปดาห์สุดท้าย จะเข้าค่ายในเทอมหน้า <laughs> นี่ไง กลุ่มนี้เริ่มเผาแล้ว เริ่มเผากระเทียม รอท่านผู้ชม กลุ่มนี้ยังเล่นอยู่ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เฮ้ย พวกนี้ทำอะไรครับ
ไก่รมควันครับ
ฮะ
ไก่รมควัน ไก่ครับ
โอ้โห มันสิได้กินง่ายปะเนี่ย
อะไรครับ มันก็คือวะ
<laughs> มาแล้ว วิธีดังไฟมี 108 วิธี เคยได้ไปดูไหม
นี่ครู วิธีที่ 99
โอ้ วิธีนี้วิธีเท่าไหร่เนี่ย
สายมีอุปกรณ์ด้วยนี่
น่าจะอีกชั่วโมงหนึ่งถึงจะได้กิน
2 ทุ่มครับ 2 ทุ่มได้กินพอดี 2 ทุ่มครับ
เออ อ่ะ ไปดูกลุ่มอื่น โอ้ กลุ่มนี้ก็กำลังทำ นี่ ยังรอท่านผู้ชมนะครับ ไปแล้ว 5 นาที กลุ่มนี้ทำอะไรครับ ต้องก่อไฟไหมเนี่ย ไม่ต้องก่อ
ก่อค่ะ ก่อสิค่ะ
อ๋อ อยู่ตรงนู้น แบ่งหน้าที่กัน โอเค เดี๋ยวเราไปชิมอาหารกันนะครับ อาหารมาแล้ว มีผู้กำกับรอชิม
มะนาวมาด้วย จากคอมพิวเตอร์ ธุรกิจนะครับ 1/2 เช่นเดียวกัน สองเมนู
เมนูอะไรบ้าง นี่น่ากินไหมครับ
โอ้โหไลฟ์สดด้วย
มาอีกแล้วครับ มาส่งแล้วครับ
อันนี้หอย
ลาบอะไรนะ ลาบหมู
ลาบหมูกับ
ลาบหมูกับก้อยหอย
ลาบหมูก้อยหอย
มาแล้วครับ โดยสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ 1/2
บรรยากาศวันนี้ เดี๋ยวค่อยมาชิมกันอีก
เคลียร์พื้นที่ด้วยนะลูกนะ ใครที่ส่งเสร็จแล้วเคลียร์พื้นที่เลยครับ